22 สิงหาคม 2568 ศาลอาญา ยกฟ้องคดี 112 ทักษิณชินวัตรมาฟังเสียงพี่น้องประชาชนกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมจิ๊บคณยาวค่ะตอนนี้อยู่ที่ศาลอาญาถนนรัชดานะคะวันนี้มีการตัดสินพิจารณาคดีอดีตท่านนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนะคะเราไปชมภาพบรรยากาศแล้วก็มีพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงจากกทม50 เขตมาร่วมเป็นกำลังใจแล้วก็มีพี่น้องประชาชนวันนี้ทีมข่าวหนาแน่นจริงๆนะคะ มาชมภาพบรรยากาศกันค่ะว่าตอนนี้คดียังอยู่ที่ชั้นบนนะคะคงต้องรอเสร็จภารกิจก่อนนะคะว่าศาลจะตัดสินยังไงแล้วเดี๋ยวจะมา เสนอข่าวให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะขอบคุณค่ะ
ท่านขอบคุณที่ดูแลแม่เรามา ถึง10 ปี ไม่มีอะไรจะตอบแทนบุญคุณของท่าน แล้วก็เราเอาตัวเราเนี่ยตอบแทนท่าน เพื่อท่านมีน้ำใจดูแลแม่เรามาเราก็ขอกราบขอบคุณมากๆต้องคุ้มครอง ท่านทั้งตระกูล
ค่ะต้องกราบขอบพระคุณนะคะก็ยินดี
ขอบพระคุณ
จะนำเสนอสื่อทางนี้ให้นะคะในเรื่องของโครงการดีๆที่เคยมอบให้กับพี่น้องประชาชน30 บาทรักษาทุกโรค
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ และอีกหนึ่งท่านนะคะโอ้นี่นั่งไปไม่ไปไหนเลยนะ เกาะติดพื้นที่เลยนะคะ
ตลอด10 กว่าปีมานี่ตลอดเลยค่ะ เข้ามาตั้งแต่ปี 49 ค่ะ เรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้อายุก็เยอะขึ้นแล้ว ผลประโยชน์ที่ได้รับจาก ตระกูลชินวัตรหรือท่านทักษิณชินวัตรนะคะ คือดิฉันน่ะ ตาไปต้อกระจกตาฝาเนี่ยผ่าหลายปีแล้ว ไม่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียว
ให้พี่น้องประชาชนได้เห็นนะว่าการสัมภาษณ์ของทีมข่าวภาคสนาม T News Update เราเกาะติดสถานการณ์จริงนะคะดูเนี่ยนั่งอยู่ริมถนนนะคะเสียงนี้จะดังด้วยรถที่ผ่านไปมานะทีมข่าวภาคสนามจะนำเสนอข่าวตรงนี้นะคะให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะคะโดยเฉพาะยุบไม่ได้กับ30 บาทรักษาทุกโรค
ยุบไม่ได้ค่ะพรรคเพื่อไทยก็ยุบไม่ได้
โอ้โหจ้าขอบพระคุณค่ะ
ดีใจสุดๆเลยค่ะคดียกฟ้องค่ะ
มาให้กำลังใจท่านทักษิณครับ ดูแล
ค่ะป้าศรีดอนเมืองค่ะมาให้กำลังใจท่านนายกทักษิณขอให้ท่านแคล้วคลาดขอให้ท่านปลอดภัยค่ะ
มาให้กำลังใจนายกในดวงใจค่ะขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ
ค่ะเหมือนกันค่ะมาให้กำลังใจ นายกในดวงใจของดิฉันของทุกคนค่ะ
ทางคนเสื้อแดงที่เราสนับสนุนท่านนะครับก็ดีใจด้วยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านนายกทักษิณได้ทำงานช่วยประเทศชาติต่อไปนะครับ
ทักษิณรอดพ้นจากภัยพยันอันตรายต่างนานาและขออายุมั่นขวัญยืนให้เป็นขวัญใจของคนเสื้อแดงตลอดไปนะครับ